wird anderes. Wenn, da ไม่ก่อนจะไปไหนก็ต no, ้องมีโควิด5เทสมีรถมาตรวจโควิดฟรีโควิดเนาะ We do the test มาที่ก่อนเราจะต้องไปเที่ยวไปกินอาหารเราต้องมีใบตรวจโควิด

นี่คือทางตอนเหนือของเยอรมันีของเราเรากำลังจะไปตลาดกันนี่มาร์เก็ตคลายนามาร์เก็ตอืมตลาดตลาดของฝรั่ง

ไม่เ i ยมีในผักมีในผักผลไม้ต้นไม้นขาขายอะไรขายกระเป๋

มาตัวใหญ่มากสา่วนมากจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ผลไม้โอ้ไม่นี่ตลาดนัดของฝรั่งก็จะเป็นแบบนี้ไม่เหมือนตลาดนัดบ้านเราเนะลยตลาดนัดบ้านเรามีของกินเยอะกว่านี้ อันนี้อะไรน,นี่ร้านขายชาร้านขายชาก็บอกว่าร้านนี้อร่อยว่าสัญญาเเลยมาซื้ออีกครั้งหนึ่ง อนนี้ร้านขายปลาสดปลาสด ถ้า t long one is what kind of fish? makkele รล e ม e เ e อเร h i ี่อ๋ i s ี่ส่วนนี้ a n รู้านขาปลาร้านขาปลาของฝรั่ง นกประจังถิ่นของที่นี่อู้หูโอ้มายรี่มันหนีมายรี่ไปแล้วลูกน่ารักเมืองติดกับทะเล

아, 이거 anyway. 응 음, easy, e a s โหในที่สุดเราก็มาถึงทะเลแล้วทะเลคนเยอะแยะเลยหฮยุนไมลี่วิ่งลงทะเลไปแล้วนางตื่นเต้นหลาย này vlog, mì đà, tận nước, yên mát, li, chi, cái, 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 Sonia, can you make the hose up? Yeah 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 okay, come here come. You must make more brightness, more brightness. Here, you have to put down more, more, make more brightness, and you can see. อันเลสวยจังเลยแต่ลงเล่นไม่ได้เพราะมันหนาวมากอ่าไมลี่ไมลี่ชอบไหมคะอยาอี

Ja, schön Komm Come on, komm Come on, Baby. Gib mir mal deine Unterhose. Nein, ist doch schon nass hinten. Hast du es nicht gesehen? Ist doch schon alles nass. So. Und ab. Ja. So, dann legen wir es auf den Ja. โอ oh, oui. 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 ้โหบิ๊กเวฟอันบิลิโอโกบู๊ปวายเว๋อไอยว้าวกูแชมเปี้ยน เอ้ยเฮ้ยช้าวเลยขอก็าข้าว8ต้นสนุกไหมคะสนุกไหมลูกไม่รีบสนุกไหมวุ้ยเล้ยวุ้ย Oh, <laughs> <made> huh? Chiff <coughs> oh, may đẹp hết tà nịch nước hằng bên สนุกไหมคะสนุกไหมคะโอ้ดูดิตายเต็มหัวเลยไมาม่าโอ้น้โอ้โไ้โ 我。